สวัสดีครับมื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดวิธีทอดปลาหวานครับ ทอดให้สีสวยบ่ดำครับ แล้วก็บ่ติดเป็นก้อนครับเฮ็ดแบบใดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปครับเฮาแกะ แกะออกครับ แกะออกเป็นชิ้นนี่ครับ นั่นครับเฮาก็มาข้างกระทะใส่น้ำมันครับ ใส่น้ำมัน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวทาน้ำมันให้มันเดือดกันครับ จากนั้นครับน้ำมันมันเดือดแล้วครับ เดี๋ยวเฮาวิธีทอดครับ คือน้ำมันเดือดแห้งๆครับ เฮาก็จุ่มแล้วเฮาก็นับ หนึ่งถึงสิบวิครับ จากนั้นเฮาก็เอาขึ้นเลยครับ เอาขึ้นเลยครับ นั่นครับเฮาก็เอาไปแผ่ระบายความร้อนครับ เอาไปแผ่เลยครับ นี่ครับจังสี่ครับ ทอดต่อเลยครับเฮาก็นับหนึ่งถึงสิบวิคือกันครับ เอาขึ้นเลยครับ แล้วก็เอาไป แผ่คือเก่าครับ ทอดให้มันเบิดเลยครับนี่ครับ ดูครับเฮากับแพรให้มันเย็นก่อนครับ เดี๋ยวจากนั้นเฮาก็ไปจัดใส่จานเลยครับ ที่เรียบร้อยครับ นี่คือวิธีทอดปลาหวานครับ เฮ็ดให้สีสวยครับบ่ดำครับ แล้วก็บ่ติดเป็นก้อนครับเฮ็ดง่ายๆครับ ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อครับ
ถ้ามักคลิปนี้แล้วกดไลก์กด ซับสไครบ์ให้ผมแหน่เด้อ